สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนครับ
โอ้โห แม่งมาเว้ย นึกว่าไม่มาซะแล้ว งานสอนเพชรก็โดนอุ้มไปรอบนึงแล้ว งานนี้เอาอีกแล้วใครจะไปประกัน
สวัสดีพี่น้องคนไทย
อ้าว
ที่รักที่เคารพ อะไร ทำไมอ่ะ บ้านช่องไม่มีอยู่กันไง
เขามาดูคอนเสิร์ตครับท่าน
แล้วยังไง
เขาตั้งใจมาดูคอนเสิร์ตไม่คิดว่าท่านจะมา
ฟรีดิ
งานพระพลก็ฟรีตลอดอยู่แล้วครับไม่มีเก็บเงิน
ลองเสียค่าบัตรเดี๋ยวไม่มีใครจะมาทุกคนอ่ะ
คนที่นี่เขาอยากมาทำบุญกันอยู่แล้ว
มีหรือเปล่าคนละครึ่งอ่ะ วะ
ไม่มี
ไม่มี
มี แม่ทำไมต้องใส่อารมณ์ขนาดนั้นด้วยล่ะ แม่
เขาชอบหรือไม่ชอบวะฮะ มึงถามแม่ดิเขาชอบหรือไม่ชอบ
แม่ ไม่ต้องใส่อารมณ์นี่แม่ชอบหรือไม่ชอบเนี่ย ชอบ เงินเดือนขึ้นอีก ให้เงินเดือนขึ้นอีก
ขอบคุณมาก บัตรคนจนก็ได้ไปแล้วนะ
เออท่านครับดีใจมากเลยพี่น้องคนที่มีรายได้น้อยเขาได้บัตรคนจนไป
ปีหน้าไม่ต้องห่วง
มีโครงการอะไรครับ
แจกบัตรขอทาน
ขอ มีสโลแกนไหม
หนึ่งสะพานลอยหนึ่งผลิตภัณฑ์
มึงอย่าให้คนไทยไปนั่งสะพานลอยไอ้บ้า
ขันคนละใบ อดทนครับพี่น้องประชาชน ผมสัญญา มั่นใจ
มั่นใจนะ
อดทนอีกหนึ่งปี
โอ้
สัญญาครับอีกหนึ่งปี
ทุกอย่างจะดีขึ้น
ทุกคนก็จะชินเอง
ชี ผมถามเลยไหนท่านมาแล้ว
ยังไง
น้ำมันเนี่ยมันขึ้นราคาเนี่ย มันจะขับรถยังไงไหวครับท่าน
ขี่จักรยานดิไอ้สัตว์
มันไม่ใช่ครับท่านเอาดิ
ไม่ใช่ยังไง
อย่างหมูเนี่ยอะ
ทำไม
หมูก็ขึ้นราคา
หมูมันขึ้น
เออทำยังไงอะ
หมูขึ้นก็ทำคอกให้มันสูงเลย
หมูไม่ใช่สูงขึ้นราคามันขึ้นครับผม
ทำไมอ่ะ
หมูมันราคาขึ้นจะกินยังไงไหวอะ
หมูเป็นอะไรทำไม
อ้าว
คนจนก็กินอ่ะของคนจนไปดิ
เออ
นะของทะเลให้คนรวยกินไป นะอะไรที่มันแบ่งเบาได้กินก็กินนะไม่มีหมูเขามี กันทุกคน
พูดอะไรพูดอะไร ท่านพูดอะไร พูดให้มันรู้เรื่องด้วยสิครับ
ก็รู้เรื่องไง
เอาอย่างนี้ดีกว่า
เอายังไง
ตอนนี้เขาเลือกตั้งผู้ว่าจากกทมแล้ว
เออ
อีกไม่นานจะต้องเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่
แล้วยังไง
ท่านหาเสียงได้เลยวันนี้ท่านมาแล้วผมเปิดโอกาสให้พี่น้องชาวอู่ทองหาเสียงไปเลยท่าน
พ่อแม่ง
เออ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องที่พูดอย่างนี้นะครับผม
ผมเป็นคนพูดสั้นๆเนี่ย
ท่านอย่าห้วนไปครับเรามาหาเสียง
พ่อแม่พี่น้อง
เออ
ประชาชนที่เคารพรักนะ
ครับผม
ขอบคุณมาก
ท่านรีบๆพูดเมียคนนั้นจะตายแล้วนะขำอ่ะ ขำไม่ขำเปล่าเอามือตีหลังเพื่อนว้า มันขำอะไรขนาดนั้นเชียววะเนี่ย
ขอบคุณพี่น้องประชาชน
อ่ะ
นะครับที่รักที่เคารพ
ครับผม
ที่ไว้ใจผม
นะ
ให้ผมเป็นนายก
ครับผม
นะนำพาประเทศไป
อืม
อย่างที่เขาว่า
เขาว่าไงครับ
สามัคคีคือพัง
พลัง พลังครับผมพลัง
สามัคคีคือพลัง
ครับผม
ให้พี่น้องคนไทย
อ่า
รักกัน
ครับผม
ใคร อยากให้ผมเป็นนายกต่อ
อ่า
ขอเสียงเลยครับ
คนก็เงียบไฟก็ดับ
โอ้โห
โอ้ยเฮียพลังเงียบเยอะเลย
นี่ไม่
ไม่ต้องกลัว
ไม่ใช่พลังเงียบแม่งพลังมืดตึ๊บเลย
นะ
โอ้
คลิปที่แล้วก็คนดูเยอะมาก
อ่า
ทั้งสุพรรณเลย
ครับผม
ก็ไม่มีใครออกเสียงงี้แหละ ทุกท่านไม่น่ากลัวหรอก
แล้วใครน่ากลัวฮะ
กูเนี่ย
ท่านจะกลัวทำไมท่านไปถึงนายกรัฐมนตรี มีอะไรที่ต้องน่ากลัวอีกครับท่าน
ทุกวันนี้กระดิ่งไอติมกูก็ยังระแวงเลย
ไม่ต้องกลัวครับหาเสียงอีกรอบครับเมื่อกี้เขาอาจจะฟังไม่รู้เรื่อง
ไป ใครอัดวิดีโอไว้ ลบด้วยนะ
ลบทำไมให้เขาลงไปเลย
โอ้ ก็ขอให้พี่น้องนะ ใครอีกครั้งหนึ่งนะไม่ต้องห่วง ไปเยี่ยวมาเหรอ
นี่ คุยกับคนนั่งนะครับคนเดินไม่ต้องไปคุย
ขอเยี่ยวกินได้ไหม
เออ ไอ้เวรเนี่ยก็ต้องกราบเก้าครั้ง พระบิดา
ใคร อยากให้ผมเป็นนายก อีกหนึ่งสมัย ขอเสียงหน่อยครับ ใคร อยากให้ผมไปไกลๆขอเสียงหน่อยครับ ผมไม่ออก
อ้าว ทำไมดื้อล่ะครับท่าน
ผมไม่ออก
ทำไมไม่ออก
ยังไงก็ไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยใช่แล้ว มาแล้วคนนี้มาแล้ว รองนายกรัฐมนตรีไง ท่านประวิตร โอ้ต้องประคองเลยต้องประคองเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เออสวัสดีครับท่านสวัสดีครับ โอ้โหนี่ท่านมาเองเลยเหรอครับเนี่ย เมื่อกี้ท่านประยุทธ์มา มาขอเสียงพี่น้องมีแต่คนโห่ร้องไล่ท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ไม่
ไม่รู้รู้อะไรไปหาเอ้ยไม่รู้แบบอะไรหาเอ้ย ไม่รู้แล้ว
เฮ้ยท่านหัวเราะท่านหัวเราะ
ไม่รู้ไม่รู้ไอ้หาเอ้ย เออไม่รู้ว่าจะติดกี่ปีไอ้หา